ตอนนี้เรามากันที่วงการเพลงเกาหลีกันบ้าง
อืม
นะครับ อย่างที่เราทราบกันแหละที่คุยกันมาวงการบันเทิงทุกประเทศทุกประเภทเนี่ยมีการเลื่อนกันหมด
ค่ะ อืม
เช่นเดียวกับ DAY6 ครับ
แต่นี้เขามีเหตุผลนะ
ติดตามครับ อ่ะล่ะมากันเลย JYP Entertainment นะครับ ได้ออกแถลงการเพื่อเป็นการอัปเดตทิศทางการทำงาน และกิจกรรมของวง DAY6 นะครับ โดยล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะได้มีการระบุผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ JYP ว่าทางค่ายได้ตัดสินใจพักการทำกิจกรรมในอนาคตของ DAY6 ออกไปเป็นการชั่วคราวครับ
สาเหตุที่ต้องพักการทำกิจกรรมนั้นเป็นเพราะว่ามีสมาชิกมากกว่า1คนภายในวง DAY6 ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตค่ะซึ่งก็คือโรควิตกกังวลนั่นเองโดยเป็นปัญหาทางสุขภาพจิตที่เหล่าศิลปินเกาหลีรวมถึงศิลปินหลายคนทั่วโลกเป็นกันมากพอสมควรซึ่งจากการปรึกษากับทางแพทย์แล้วแพทย์ก็ได้แนะนำให้มีการรักษาอาการป่วยนี้ให้ดีขึ้นซะก่อนเพราะหากว่ายังฟื้นทำกิจกรรมต่อไปก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของศิลปินในระยะยาวได้ส่งผลให้ทาง JYP ตัดสินใจพักการทำกิจกรรมของ DAY6 ออกไปเพื่อใช้เวลาในช่วงนี้รักษาปัญหาสุขภาพจิตของสมาชิกในวงซะก่อน
การพักการทำกิจกรรมของวง DAY6 นะครับ ก็ทำให้การโปรโมทการ comeback ของวงเนี่ยถูกเลื่อนออกไป ซึ่งทางค่ายเองก็ขอโทษแฟนๆนะครับที่จำเป็นต้องเลื่อนการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เข้าใจสถานการณ์นี้ด้วยครับ นี่
มันคงมีความเครียดความกดดันอะไรแบบนี้ไง